โดยเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ เราจะใช้ระบบ ลูกค้าซื้อสัปดาห์นี้ เราจะให้แลกซื้อในสัปดาห์หน้านะครับ โดย เมื่อลูกค้าซื้อสัปดาห์นี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้ยอดซื้อของลูกค้าทันที และ เมื่อ ฝ่ายขายของเราโทรไปหาลูกค้าในสัปดาห์หน้า พร้อมกับการแจ้งลูกค้าทันทีเลยครับว่าลูกค้ามีสิทธิ์ ในการแลกซื้อทั้งหมดกี่สิทธิ์ ลูกค้าก็สามารถดูที่สินค้าที่เราจัดโปรโมชั่นแลกซื้อเอาไว้ได้เลย ว่าลูกค้าจะแลกซื้อทั้งหมดกี่สิทธิ์ ทำให้เกิดการ โทรหาลูกค้าเพื่อรบกวนในช่วงเช้าแค่ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้น นอกจากลูกค้าท่านใดนะครับที่มีปัญหานอกเหนือจากนั้น เราก็อาจจะต้องโทรในช่วงบ่ายกันอีกสักครั้งหนึ่ง ทั้งนี้เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านทราบนะครับ หนึ่ง สิงหาคมเราเปลี่ยนระบบแลกซื้อนะครับ สวัสดีครับ